ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอานักร้องอารมณ์ดีอย่างโอ๊ต ปราโมทย์เนี่ยต้องรีบออกมาแก้ข่าวเลยค่ะเพราะว่ามีข่าวลือหนาหูมาว่าเขาเนี่ยเตรียมจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการค่ะ ถือโอกาสเคลียร์ข่าวลือนะคะสำหรับนักร้องอารมณ์ดีโอ๊ต ปราโมทย์หลังมีข่าวว่าเตรียมแต่งงานกับหวานใจนอกวงการล่าสุดหนุ่มโอ๊ตก็เปิดใจเลยค่ะเคลียร์ประเด็นนี้ให้ฟังว่ายังไม่มี plan แต่งอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะยอมรับว่าอยากแต่งแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ส่วนแฟนสาวก็เข้าใจดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
เวอร์ ข่าวลือเวอร์พูดกันไปเรื่อยไม่มียังไม่แต่งกันทั้งนั้น
แล้วเขาไปเอาข่าวลือมาจากไหน
ทำงานทุกวันเลยยังไม่ได้มี plan ครับไม่ใช่ไม่อยากแต่งอยากแต่งงานเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ก็น่าจะเข้าใจถ้ามันถึงจุดนั้นแล้วเขายังอยู่ด้วยเนี่ย มันก็แสดงว่าโอเคเขาไปกับเราได้ตลอดรอดฝั่ง เราไม่อยากเอาตัวเองไปทำให้คนอื่นที่เขาอยู่กับเรารู้สึกว่าแบบเดือดร้อนหรือว่าก็ต้องค่อยๆปรับกันไป